สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเยานะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ครูเยาจะมาสอนเด็กๆเรื่องวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยนะคะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ เด็กๆ หนึ่ง อธิบายลักษณะวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยได้ สอง บอกคุณค่าของวัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยได้ สาม ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี ภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทยได้นะคะ เด็กๆ หลังจากนี้นะคะ มาพบครูยาวในเวอร์ชั่นการ์ตูนกันค่ะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเยาขออนุญาตแต่งตัวใส่ชุดไทยให้เหมาะสมกับเนื้อหาที่ครูจะนำมาสอนในวันนี้นะคะ วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาในการดำเนินชีวิต คนไทยมีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามมากมาย นอกจากนี้ คนไทยในชุมชนต่างๆ ได้สร้างสรรค์ภูมิปัญญาต่างๆ ให้ในการดำเนินชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาเกี่ยวกับอาชีพของคนไทย ในอดีต คนไทยในชุมชนต่างๆ ประกอบอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลัก ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยทุกชุมชนมาตลอด ชุมชนในภาคกลางและภาคใต้รับประทานข้าวเจ้าเป็นอาหารหลัก ชุมชนในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักค่ะ คนไทยมีชีวิตผูกพันกับการเพาะปลูกข้าวกับการรับประทานข้าว ทำให้เรามีวัฒนธรรม ประเพณี และความเชื่อเกี่ยวกับข้าว เช่น เชื่อว่าข้าวมีเทวดาประจำข้าว คือแม่โพสพ ประจำอยู่ เราจึงต้องให้ความเคารพนับถือแม่โพสพ คนไทยอบรมลูกหลานว่าอย่าเหยียบข้าว ต้องรับประทานข้าวให้หมด ไม่ทิ้งขว้างอาหารค่ะ เด็กๆคะ เรามาทำความรู้จักแม่โพสพให้มากขึ้นอีกหน่อยนะคะ แม่โพสพคือเทวดาหรือเทพเจ้าแห่งข้าวตามคติความเชื่อของคนไทยที่คอยดูแลข้าวและคนไทยส่วนใหญ่ที่ปลูกข้าวให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่งค่ะ พิธีกรรมเกี่ยวกับข้าว พิธีกรรมเกี่ยวกับข้าว เช่น พิธีบำรุงให้เจริญงอกงาม พิธีไหว้เจ้าที่ ไหว้แม่โพสพ พิธีขอฝน เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์ วันนี้เรามาดูภาพพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับข้าวกันเถอะค่ะ ครูเยาได้ยกภาพตัวอย่างด้วยกันสองภาพนะคะ หนึ่ง ภาพพิธีทำขวัญข้าว สอง พิธีไหว้เจ้าที่ ไหว้แม่โพสพค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ทราบไหมคะว่าหลังจากที่ปลูกข้าวและได้ผลผลิตงอกงามแล้ว ชาวนาจะต้องทำอะไรกันต่อคะ หลังจากการปลูกและได้ผลผลิตแล้ว ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยว เมื่อถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็จะมีประเพณีการละเล่น เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน เพราะการทำนาเป็นงานที่หนักและเหน็ดเหนื่อย จึงมีการร้องเพลงพื้นบ้านเพื่อผ่อนคลาย เช่น เกี่ยวข้าว เพลงอีแซว เพลงฉ่อย มีการเต้นกำรำเคียวค่ะ นักเรียนคะ วันนี้ครูเยามีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเต้นกำรำเคียว มาให้นักเรียนได้ชม เรามาชมกันนะคะ
มากันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดนะแม่มามาหรือมา แม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตริดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ
มากัน้เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมา
ย
พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเออเอ๋ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป
ย
แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ
ไป๋กันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไปหรือไป
ย
พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ๋ยไปเอ่ยน้องเดินขยิกจิกไข่ตามก้นพี่ชายไปเอ่
เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น
ย
อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ
เดินกัน่เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อเดินเดินเดินพ่อเดินหนทางก็รกระหกระเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยหนทางก็รกระหกระเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่
ย รำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยรา
ย
แม่รำรำหรือรำแม่รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีละแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีละแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่ยเก่าเอ่ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
รำเถิดนายเอ่ยเอ่ยราพ่อรำรำหรือรำพ่อรำมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่ยเอ่ยกันเอ่ยมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่ย
นะคะ จากคลิปวิดีโอข้างต้น หวังว่าเด็กๆคงเข้าใจว่าการเต้นกำรำเคียวเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนี้ครูเยาให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบหก ข้อที่หนึ่ง ลงในหนังสือให้เรียบร้อยนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ออกข้างนอกก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลน้องๆด้วยนะคะ และกลับมาพบกับครูเยาในเนื้อหาใหม่ได้อีกครั้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ